ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีครับวันนี้ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีครับ นี่ครับวันนี้มาดูนกต่อลูกป่าครับนี่ครับ เจ้าหมูยอครับนี่ครับกุกเดียวครับตอนนี้นี่แฝนไว้ นี่ต้นแขนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ เจ้าหมูยอครับนี่ตัวนี้ต่อต้นไม้ครับนี่มาแล้วครับนี่ นกต่อเก่าๆครับนี่เรียกอยู่นี่ครับ นี่ครับ เก่าๆครับ โยนนะครับกุกเดียวครับเจ้าหมูยอครับนี่ ครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่ ไม่แพงครับตัวนี้ไม่แพงครับนี่โทรสอบถามได้ครับนี่ นี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับ อืม ไม่ต้องกลัวครับโอนจริงส่งจริงไม่ได้โม้ครับนี่ เจ้าหมูยอโยนเนี่ยครับ เอฟ ซี ดูได้ชมครับ อย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่บุรีครับสวัสดีครับ